เหนื่อยไหมคำหมื่น เหนื่อยไหม ดูสายตา บัวตองลูก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม สนุกไหมมาแบบนี้ สนุกไหม ฮะ สนุกบ่ ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็เดินทางไกลเลยนะครับ ประมาณ 100 กิโลนะครับ วันนี้เดินทางประมาณ 100 กิโลนะครับ ก็เพิ่งได้มาพักนะครับ ช้างก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ผมคำหมื่น คำหมื่นก็กินหญ้าอยู่กับคำหมื่นบัวตองนะครับ เราย้ายมาจากอุดรนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เมื่อเช้าก็เจอภูผา เมื่อเช้าก็ขับเจอภูผาก็เลยขับต่อมาประมาณ 100 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เขตสารคามนะครับ ตอนนี้เขตสารคาม น่าเวทนามากเลยนะครับ ทีมงานของเรา จานบุญชู <laughs> แซ่บบ่ จานบุญชูแซ่บบ่ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดูกับข้าวก่อนได้อะไรวันนี้นะครับ ครับผม โอ้ ทีมงานใหญ่ ทีมงานใหญ่ โอ้ สาว สายไหม โอ้ เซนมี่ เซนมี่ ครับ เชิญแซ่บครับ เชิญแซ่บ เดี๋ยวเราไปดูน้องเราก่อนนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ ที่อุดรเราก็เลยย้ายนะครับ ย้ายทัพนะครับ ย้ายที่มาเขตสารคามนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็พูดตรงๆเลยว่าแถวอุดรนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยหมานนะครับ เพราะว่าช้างมาบ่อยนะครับ ช้างมาบ่อย เราก็เลยย้ายมาเขตสารคามนะครับ เมื่อเช้าก็แวะเจอภูผาด้วยนะครับ แวะเจอภูผาข้างทางนะครับ ก็ได้จอดทักทายกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ช้างกินได้เลยนะครับ นี่นะครับ ต้นถ่อนนะครับ ส่วนคำหมื่นก็สงสัยจะเหนื่อยรถนะครับ ผมเดินทางมาไกลก็เลยยังไม่กินหญ้านะครับ ยืนหลับนะครับ ยืนหลับ เพราะว่าร่มไม้ใหญ่นะครับ ส่วนบัวตองก็เช่นกันนะครับ บัวตองก็นิ่งเลย สงสัยน้องก็หลับนะครับ พักผ่อนนะครับ ผมพักผ่อน พี่ควานตัดกิ่งไม้ มาให้น้องได้กินแล้วนะครับ กินหมดแล้วก็จะยืน หลับ หมอตองลูก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม สนุกไหมมาแบบนี้ สนุกไหม ฮะ สนุกบ่ละ มวนบ่ลูก สนุกไหม มาแบบนี้ สงสัยคงสนุกนะครับ เพราะว่าได้มี ข้าวเหนียวมีอะไรให้กินเยอะๆนะครับ เสียงก่อนจ้าก่อนเสียง ดัง จุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บ ดังเสียงก่อนเสียง เสียง เสียงวะ เสียงอยู่ไหน เสียง เสียงก่อนจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อน จ้า จ้าก่อน พักผ่อนพักผ่อน ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังทานข้าวอยู่นะครับ มาถึงก็ ทำกับข้าวนะครับ พักอยู่ที่บริเวณวัดนะครับ ผมแต่ว่าพัก ในร่มไม้นะครับ เพราะว่า วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ผมอยู่เขตนี้ฝนไม่ตกนะครับ อยู่เขตนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยนะครับ ไม่เหมือนอุดรที่เราย้ายออกมานะครับ เราย้ายออกมาแถวหนองหานนะครับหนองหานแล้วก็ เมื่อคืนเรามานอนอยู่ที่ แถวอำเภอกระนวนนะครับ แล้วช่วงเช้าเราก็เดินทางต่อ ช่วงเช้าก็เดินทางต่อ มาเจอภูผา แล้วก็ได้วันกลับบ้านเราก็เลยแบบว่า ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆนะครับ ผมวันละ ไม่กี่กิโลนะครับ ผมไปเรื่อยๆเพราะระยะทางมันไกลนะครับผม วันนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า นะครับ เกือบจะ100กิโลแล้วครับ วันนี้เกือบจะ100กิโล เดินทางนะครับ ก็การหาคะแนนก็ไม่ค่อยได้หานะครับ เพราะว่าเราขับรถ นะครับ ขับรถ อย่างเดียวเลย ทางก็ได้พักผ่อนนะครับ พักผ่อนไปเรื่อยกินหญ้าไปเรื่อยนะครับ ช่วงเย็นก็ลุยกันต่อนะครับ เพราะว่าเรามาถึงเขตนี้แล้วฝนไม่ตกนะครับ คำหมื่นยืนหลับเลยคำหมื่น เหนื่อยไหมคำหมื่น เหนื่อยไหม ดูสายตา ทนอีกนิดนึงคำหมื่นเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้ว ต่อไปก็จะ อยู่บ้านยาว รอกิน ฟางข้าวสดๆนะครับ ต่อไปนี้ก็จะได้กินฟางข้าวสดๆอยู่บ้าน สายตาง่วงแล้วครับผม ง่วงแล้ว ได้ดื่มน้ำได้ อาบน้ำกินใบไม้ที่เราตัดให้นะครับ ส่วนข้าวหมื่นไม่ต้องตัดเลยนะครับ ดึงกินเองได้นะครับ ผมดูนะครับ ต้นไม้ นี่ก็มีข้าวหมื่นดึงกินเองเลยนะครับ ใกล้ๆนะครับ น้องก็ยืน นิ่งเลยมาแบบนี้น้องเก่งจริง ๆ นะครับ ยอมรับเลยว่า มาครั้งนี้น้องบัวตองเก่งมากเลย แล้วก็เป็น รู้สึกว่าจะปรับตัวแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้เรา หายห่วงเลยนะครับ ผมหายห่วงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่เชื่อใจนะครับ ยังไม่เชื่อใจ น้ำหนักก็ เพิ่มขึ้น มีอะไรดีๆขึ้นมาหลายๆหลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับบัวตองนะครับ อะไรดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ผ่านพ้นไป น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น นิสัยก็ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้เรา ประทับใจนะครับ ผมประทับใจ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนนะครับแม่ ขนุน มีสีประมาณแบบมีตัวนี้
ปาดยังมีไปกินยัง ให้เจ้าแก้วดูหน่อย ครับที่เรายัง ส่วนสักกิโลอยู่
แซ่บบ่
แซ่บต้มปลาดุก
ต้มปลาดุก กับ
ส้มตำ
ส้มตำผัดหมี่ คนบุญชูผัดหมี่ใส่ซีอิ๊วเยอะเหมือนบ้านพี่พัดไหม <laughs> หัวเราะ หัวเราะบุญชูหัวเราะ ไม่เยอะเหรออร่อยไหมนี่
แซ่บครับอร่อยอยู่
ของพี่พัดแซ่บปะ
แซ่บอยู่ครับ
จริงแซ่บอยู่ครับผมโอ้อยู่เป็นอยู่เป็น <laughs> อยู่เป็นครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าได้ไปกิน ข้าวอีก ต่อไปต้องให้ฝีมือพี่คนบุญชูได้ทำให้กินนะครับ ครับวันนี้ทีมงานเรานะครับ ก็พักผ่อนกินข้าวนะครับ มาถึงที่พักแล้วก็ช่วงเย็นทำงานต่อนะครับ น้องช้างก็พักผ่อนครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คำหมื่นบัวตอง และก็ทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเองก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ